กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนจ้าวิพาเลาะ LIFESTYLE มือพาพี่น้องมาเก็บผักกาดอันสนิมจ้าพี่ เปียพี่น้อง ผักกาดสนิมงามๆเลยจ้าพี่ เต็มเลยทุกคน จ้า พี่มามาจ้าทุกคน เก็บผักกาดสนิมจ้าพี่งามคักบ่พี่น้อง ดอกมันจะเหลืองๆจ้าเห็นต้นมันพี่น้อง ลักษณะต้นจ้า จ้า งามคักเนาะพี่น้องเนาะ พี่ แม่นหมดเลยจ้าพี่น้องเส้นสายนี่จ้า ปลาเห็ดผึ่งหวานเฮาทุกคน จ้ามามามาเก็บผักกาดสนิมจ้าทุกคน มาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์อย่าวีน้ำเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่เขามารับชมรับฟังจ้า ผักกาดสนิมเราทุกคน อย่าวีเลือกเอาตั้งอันอ่อนๆงามๆจ้า กาดสนิมเรา ยอดอวบๆพี่น้อง เดี๋ยวยายวีจะพามาเก็บดอกมันอีกทุกคน ไงเอาไปเก็บพอกินนั่นแหละจ้าทุกคน งามคักบ่จ้า ผักกาดสนิมทุกคน ลักษณะต้นลักษณะก่อมันนะจ๊ะเนาะอันนั้นเนาะน้อง งามจ้ะ ดอกมันแห่งหนึ่งใส่ป่าเสียบพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว กีฬาแห้งกันยะ อ๋อกูดกูด จ้ะ ฮัลโหล จ้ะ งามคักบ่พี่น้องพี่ ผักกาดสนิม แซ่บเด้อพี่น้องผักกาดนี่จ้าแซ่บมากทุกคน พี่บีไทยวิวให้เบิ่งก่อนจ้าพี่ แม่นหมดเลยจ้า เก็บผักกระกาดสนิมในป่าเห็ดเพิ่งหวานเนาะจ้ะเนาะ แม่นหมดเลยทุกคนพุ่น ผักแซ่บเด้อทุกคนผักกาดสนิมนี่จ้า งามคักบ่พี่น้องอ่อนรวยสวยอยู่จ้า โอ้ยอ่อนรวยสวยอยู่พี่น้อง ผักกาดสนิมจ้าพี่ งามคักงามแน่อีพ่อแม่ข่อย กำใหญ่เติบเนาะพี่น้องเนาะ กาดสนิม จ้า ยอดอวบพี่น้อง เอาไว้เก็บจักหน่อยมันออกดอกพี่น้องขาวไปหมดนะจ้ะนี่แต่ว่ายายวีสิพามาอีกจ้ะพี่พี่น้องงามคักบ่ แม่นหมดเลยจ้ะทุกคน ผักกาดสนิม แซ่บแซ่บจ้า เต็มเลยทุกคน พี่อันบ่เป็นพุ่มก็เป็น เป็นเกิดขึ้นเต็มเลยจ้าพี่น้อง อ่อนรวยสวยอยู่พี่น้องเลยเอา อันนี้ก็หญ้าตั๊กแตนพี่น้องยายวีพอเราจ้าเก็บหญ้าตั๊กแตนงามจ้ะนี่เห็นบ่ เก็บจ้าผักกาดสนิม กำลังสิออกดอกดอกเหลืองๆทุกคน ดอกมันจะเหลืองๆจ้ะ ยายวีเคยเก็บไปกินแล้วอยู่ในป่าน่ะจ้ะทุกคนมันขมจ้ะนี่ ขมจ้ะ รสชาติขมๆ ป่าเห็ดเผิงหวานเฮาเลยพี่น้องยายวีมาป่าจ้ะมื้อนี้ พี่น้องผักกาดสนิมจ้ะทุกคน ดอกเหลืองๆรสชาติขมเนาะจ้ะทุกคน ผักกาดสนิมงามๆจ้ะพี่น้อง พี่จ้ะพี่ซุ้มนั่นกับแม่นพี่อยู่ในป่าพี่ยายวีก็เก็บของข้างทางจักหน่อยจ้ะพี่น้องพี่ เต็มเลยจ้ะอุ้ยงามคักจ้ะทุกคน กระถินดงนี่งามคักจ้ะพี่พี่น้องเบิ่งอยู่กับอัน อะไรนะนี่ fireweed จ้ะนี่ fireweed งามคักพี่น้องเพีย อุ้ยงามคักงามคักแน่พี่น้องเอ้ยเพีย ถ่ายรูปให้พี่น้องมึงไปบุละ อดเก็บบ่ได้จ้ะ fireweed นี่ยายวีก็เคยกินจะเฮ็ดน้ำเฮ็ดเคยเฮ็ดคลิปไปแล้ว fireweed แต่ว่าต้องเอายอดอ่อนๆจ้ะจังแซ่บอันนี้มันขิวพี่น้องถ้ามันยอดมันบ่อ่อนนะ มันเป็นขิวๆ จ้ะ กระถินงามๆ เพีย เบิ่งใบเพิ่นพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยจ้ะ อ่อน กระถินฝรั่งทุกคนกับผักกาดสนิมเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็แม่ละดิสจ้ะพี่น้องเอวีเก็บมา งามคักงามแน่อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยพุ่นน่ะ อ่อนรวยสวยอยู่พี่น้อง กฐินจ้า เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องเบิ่งยอดเบิ่งใบเพิ่น อ่อนรวยสวยอยู่ <laughs> เก็บจ้าทุกคน จะมีสะอ่อนแต่ผักอันนั้นเมื่อกี้นี่จ้าที่เก็บมา มันงามคักจ้ามันถืกฝนเนาะทุกคนเนาะมันถืกฝนแล้วมันงาม <coughs> ผักกาดสนิมจ้า งามคักทุกคนพี่เอา เบิ่งยอดนี่เนี่ยพี่น้องพี่ เขียวชอุ่มพุ่มสวัยเลยจ้า พี่ จ้า จ้าทุกคนที่วีก็มาเจอผักอันนี้อีกจ้าทุกคนแม่อันเอ่อ แม่ละดิสพี่น้องแม่ละดิสจ้านี่ พี่น้องลักษณะต้นมันหัวมันเขาเขาเขาคนเยอรมันเขาจะนิยมกินหัวจ้าทุกคนนี่จ้ามันจะเป็นหัวขาวๆจ้าพี่น้องแล้วรสชาติเผ็ด เอ่อเขาจะเอาไปสกัด เอาผลิตเป็นอันที่กินกับปลาจ้าพี่น้องที่กินกับปลาลักจ้านี่ แต่ว่ายายหวีมื้อนี้สิเก็บเอาดอกมันทุกคน ดอกมันจะมีรสชาติขมนิดนึงจ้าทุกคนเนี่ยแซ่บพี่น้อง แซ่บอร่อยเลยจ้าทุกคนนี่อยากได้ดอกประมาณนี้เลยจ้าทุกคนนี่ แม่ละดิสพี่น้องรสชาติมันจะเผ็ดวาซาบิพี่น้องมันสิคือวาซาบิละจ้านี่จ้า เจอดอกมันเลยทุกคน จ้ากำลังสิบานกีฬาคอมเฮียจ้าสิขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาพี่จ้าเดี๋ยวพี่สิเบิ่งให้เบิ่งต้นมันคักๆมันสิเกิดไปทั่วทีบทั่วแดนดอกพี่น้อง ก็ว่าว่ามันทั่วทีบทั่วแดนนี่น้ำปลาเสียเม็ดมันสิปลิวไปทุกคน หลายจ้ะพี่น้องหลายเนี่ยเห็นบ่ลักษณะต้นมันจ้ะ แม่ละดิพี่น้อง พี่น้องไปหนึ่งใส่ปลาก็ผักกาดอันนี้เฮาจ้ะ ก็ผักอัน มัสตาร์ดเฮาจ้ะทุกคนเนี่ย เขาบอกว่าอร่อยมากทุกคน มันก็จะขมแต่มันก็ไม่ได้ขมมากนะผักกระเดานะทุกคนเนี่ย แซ่บมากเลยเด้อจ้านี่เด้อนี่ เดี๋ยวจะมีทายต้นให้เบิ่งดีๆจ้าพี่น้องอยู่สวนก็มีจ้าพี่น้องอยู่สวนก็มี อยู่นี่แม่นหมดเลยจ้านี่สงสัยว่ากำในเติบอยู่จ้านี่พี่น้อง เห็นว่าหน้าหนาวหน้าร้อนมาผักหลายพี่น้องนี่เด้ออย่าไปให้เบิ่งลักษณะต้นนั้นจ้ามันสิเป็นใบแสกขึ้นมาเสีย เป็นใบแสกขึ้นมาพี่น้องเปีย อันนี้ยายพี่คงไม่เอามันอยู่ตามโพดจ้านี่ ยอดอ่อน ใบมันยายบีบ่เคยกินจ้าพี่น้องนี่ นี่จ้า ประมาณนี้จ้าทุกคนอ่อนได้จ้านี่พี่น้องอ่อน ลวกผักกระเดาน้องผักกระเดาเลยจ้ะพี่น้องนี่ อร่อย หัวมันจะเผ็ดจ้ะทุกคน เออจ้ะแซ่บจ้ะแม่ละดีแม่ละดีจะมีสิขึ้นซื้อให้ดอกจ้าทุกคนนี่ มางามอ่ะงามบ่ทุกคนจ้ะเก็บแม่ละดีด้วยเนาะได้สองผักผักอันนึงหวานผักอันนึงสิขมเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะไปลวกใส่ปลาเขาจ้ะไปลวกเป็นหนึ่งกับปลาเอ้พี่บ่มีหม่องหนึ่งดอกพี่น้อง แต่ว่าก็อันซึ้งเอานะจ้ะเฮ็ดซึ้งอันเป็นคือจังของคนนี่จ้าทุกคน อยากได้แบบนี้จ้ะของดอกกินดอกมันจ้ะทุกคนนี่เนาะฝรั่งเยอรมันกินหัวมันจ้ะเราก็กินดอกมันเลยทุกคนนี่ลักษณะต้นพี่น้องเก็บอุ้ยตำแยตำมือคนเราพี่น้อง พี่น้องเก็บกินได้จ้าอยู่เยอรมันนี่จ้านี่ ใบมันจะเป็นสีจ้านี่ใบมันอีลาไอโมเมนต์ไม่ชัดตำแยตำมือพี่น้องเลยขอแบบมันบ่เบิ่งไงจ้าอุ้ยอ่อนๆพี่น้อง พี่น้องนี่เห็นบ่ต้น อันนี้ต้นสาลี่จ้าตำแยตำให้เบิ่งให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งดีๆเนาะเบิ่งน้ำกันจ้าใบมัน ใบมันอ่อนๆจ้ะพี่น้อง มันจะมีหัวอยู่ข้างล่างจ้ะพี่น้อง คนเยอรมันเขาก็จะเอาไปเฮ็ดอันอหย่างก็มัสตาร์ดละจ้ะพี่น้องมันไม่ใช่มัสตาร์ดอะไรนะเขาเรียกไอ้เอ่อที่วีก็บอกถือเขาไปเฮ็ดอันจ้ะทุกคนยายวีก็ได้เก็บมาจากแมรดุสแมรดิสจ้ะนี่แมรดิสพี่น้องจ้ะล้างน้ำแช่น้ำเกลือไว้จ้ะมดพี่น้องมดไตอันกับยอดกระถินจ้ะมดแล้วก็อันนี้ผักกาดสนิมเราทุกคนนี่จ้ะมาจ้ะทุกคนโอ้มดสิมาจอยหัวยายวีเด้นี่ มดมาเต็มเลยทุกคน พามดมาด้วย มาจากป่า พามดออกจากป่าจ้ะจ้ะทุกคนเรียบร้อยจ้ะน้ำพริกกะปิ ยอดเมลดิดกับยอดถั่วนี่จ้ะทุกคน ถั่วเออไม่ใช่ขออภัยจ้ะทุกคนเอ่อกระถินฝรั่งจ้ะทุกคนเว้าไทยกับหลงลืมๆทุกคนแล้วก็ผักกาดสนิมจ้ะเข่ากระมังใหญ่ๆจ้ะทุกคนยายวีก็ผัดหมูสับ ผัดหมูหมูสับผัดพริกหวานจ้ะทุกคน แล้วก็ไข่เจียวหมูสับจ้าพี่น้องเข่ากระมังหนึ่งสองฝรั่งฝรั่ง วันนี้มี <laughs> มีมิสเตอร์เดริกมากินด้วยจ้ะทุกคนจ้ะ Taste dear taste eat bitte schön this nicht nicht nur ich nur das ton dish จ้ะทุกคนกินจ้าทุกคนกินไอวีก็ชิมให้เบิ่งเนาะน้ำพริกกะปิจ้ะทุกคน You can taste dear this one alles alles good อืมไหน you you want eat this one อ่าโอเค
No, I want to throw it across the room.
โอเคไหน you must to take like this ฝรั่งบ่จริงโยกกินเลยพี่น้อง ฝรั่งชิมยอด Meredith sorry dear sorry I, I make mit hand I'm sorry นะ <laughs> ฝรั่งใส่ส้อมยายหวีซอยใส่มือ ขอโทษนะจ้าขออภัยทุกคน <laughs> ตายวันยังหรือยังหรือตายจ้า จ้าทุกคนเผ็ดจ้า Am meisten
Cyanide.
Nein ich esse auch sowieso ฝรั่งมันบอกว่าจะวางยาฉันคือในอันอันมิสเตอร์ไซยาไนอยู่ไทยแลนด์เด้อว่าซั่น <laughs> สาวอันนั้นสาว อืมโอเคเนาะ Meredith อันนี้ยอดผักกาดจ้ะทุกคน What is mit light dear
Oh nein, nicht mehr.
นะ the under that is um ฝรั่งมันชิมน้ำจ้ะทุกคน มันชิมน้ำยายหวียอด Meredith กับอันนี้จ้ะ โอเคเดี๋ยว um, I not talk you ไปแค่ เผ็ดนิดนึงจ้า alles in Ordnung ฝรั่งมันชิมน้ำจ้ะ What you say? Good อะอืมฝรั่งมันชิมน้ำจ้ะทุกคน มาจ้ะทุกคน น้ำพริกกะปิไข่เจียวหมูสับ ไปย่างปลามาจ้ะทุกคน เฮ้ยคลิปวิดีโอสุเป็นอย่างเนาะ โอเคจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวไม้หัน ดู